เนอร์เนี่ยออกจากเรือเพื่อให้เรือเนี่ยน้ำหนักเบาลง ขณะที่กองทัพเรือสหรัฐในตะวันออกกลางก็เตรียมส่งทีมงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขุดลอกคลองมาช่วยอียิปต์อย่างเร็วที่สุดด้วยภายในวันนี้ค่ะ ล่าสุดมีเรือสินค้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สองร้อยสามสิบเจ็ดลำแล้วนะคะที่ต้องลอยลำในน่านน้ำเรือสินค้าบางลำก็เริ่มที่จะเปลี่ยนเส้นทางอ้อมไป
มาทานข้าวเย็นกันนะคะ มาทานข้าวตอนเย็นกันค่ะ มีอะไรกินเยอะแยะเลยนะคะ กินคนเดียวค่ะวันนี้
ไปดูทอร์นาโดที่พัดถล่มในรัฐอลาบามาและ
วันนี้กินข้าวคนเดียวนะคะ
ว่า ด้านในสภาพนี้โรงเรียนมัธยมในรัฐจอร์เจีย โดนทอร์นาโดพัดถล่ม
ต้มจืดค่ะ
นอกจากโรงเรียนแล้วก็มี
ต้มจืดเมื่อเช้านะคะ แล้วก็จะมีสลัดค่ะ
ที่รัฐอลาบามามีทอร์นาโดแปดลูก
สลัด แล้วก็จะมีองุ่นนะคะเพื่อนๆ มีขนมครกด้วย ก็จะมีกล้วยหอมด้วยค่ะ
เย็นเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะเราสามคนลา
อยู่ยามเย็นของคุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
อาหารว่างเยอะ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ก็จะกินมะเขือเทศด้วยนะคะ มะเขือเทศกินเปล่าๆ จิ้มพริกกับเกลือ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ
รอยยิ้มและมอบเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศ Hollywood Game Night Thailand Super Champ เมื่อเหล่าซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทยรวมทีมกันมาแข่งขันเพื่อชิงความเป็นหนึ่งและมีทีมหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ครอบครองตำแหน่งซุปเปอร์แชมป์
น้องปังปัง ปังปังค่ะแม่
เงินรางวัลไปมอบให้การกุศลมูลค่ากว่า
ปังปังมาเร็ว
และตอนนี้เราเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่แปดของการแข่งขันในรอบแรกที่กำลังเข้มข้นใกล้จะได้บทสรุปแล้วซึ่งในวันนี้คือศึกชี้ชะตาของเหล่าซุปเปอร์สตาร์ฝีปากกล้าและแก๊งไอดอลสาวแถวหน้าของวงการบันเทิงชัยชนะครั้งนี้มีความอยู่รอดของทั้งสองทีม
มากินด้วยกันค่ะ อร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆ
ทีมแรกฝีปากกล้าฟามิโก้นำทีมใหม่โดยดีเจเผือก ทับด้วยดีเจอาร์ตแก๊งแฟนคลับ และตัวจี๊ดสุดฮาซาร่าโฮเลอร์ ชอช้างวันฉัตรมงคลวันฉัตรมงคล ปะทะกับทีมสาวหน้าใสขวัญใจของสาวนำทีมโดยกัปตันเชอปราง มาพร้อมกับก๊วนสาวสุดน่ารักอย่างปัน มิวสิก และจีจีจาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด และศึกชี้ชะตาในวันนี้ทีมไหนจะรอดทีมไหนจะร่วงไปลุ้นพร้อมๆกันใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ
กินขนมครก อืม
นั่งตามสบายเลยพวกเรา สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเจกต์สุดท้ายแห่งปีฮอลลีวูด Game Night Thailand Special วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนครับ
คุณแม่จะหุงข้าวกล้องนะคะเพื่อนๆ หุงข้าวกล้องใส่ข้าวหอมมะลิสองแก้ว แล้วก็เอาข้าวกล้องใส่แก้วหนึ่ง แดงหมดหม้อเลยนะคะ ลูกๆกินไม่ได้เลยค่ะ คุณแม่ก็เลยต้องกินคนเดียว กินข้าวกล้องเพื่อให้มันช่วย
เพราะว่าเราแข่งขันมาถึง
เห็นเขาว่ามันแก้เหน็บชาก็เลยกิน
ชนะเลิศกันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเนี่ยนะครับ
ตอนนี้คุณแม่ว่าปวดตรงนั้นปวดตรงนี้
คุณเนี่ยนะครับก็ขยับพูดแบบพูดไป
ปวดแสบปวดร้อนตามหลังเท้านะคะ ตามนิ้วมือนิ้วอย่างเงี้ยปวดแสบร้อน
และทีมสีมาก้าว่าลุนโลก ผู้แพ้วันนี้ตกรอบเลยทันทีเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะทีมงานใส่กันอย่างเต็มที่ส่วน บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท นะครับผมแข่งขันกันมามาหลายรอบมากไม่มีแม้แต่คะแนนเดียว ทีมงานเก่งมากด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นผู้
มาตลอด
วันนี้ไม่ควรร้องไห้แล้วลูกทำไมเลยพวกหนูชนะแน่เพราะทีมโง่ทั้งนั้น
เพื่อนๆที่มากดติดตามให้คุณแม่แล้ว เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปกดให้นะคะ คุณแม่ก็จะไปเยี่ยมบ้านนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จะไปกดให้ทุกคนเลยค่ะ
คุยกันที่ก่อนครับ
เพราะคุณแม่ตั้งมั่นทำช่อง YouTube นะคะ
คัดตัวมา
เพื่อที่จะมีรายได้
เพื่อหวังชัยชนะ คุณคิดดีแล้วเหรอครับคุณคิดดีแล้วเหรอครับ แค่แต่ละท่านเนี่ยทำแบบทดสอบมาหมดแล้วเรื่องของวัดทั้ง ไอ คิว อี คิว ครับ
เขาบอกว่ามันไม่ได้ง่ายนะ มันยาก คุณแม่อยากจะไลฟ์สดเป็นแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะเพื่อนๆเห็นบางคนเขาแค่สองสามร้อยเขาไลฟ์สดได้แล้ว
ว่าคนมีประสบการณ์
ไม่รู้เขาทำยังไงทักมาบอกคุณแม่บ้างนะคะ
งั้นคุณคุณแพ็คของคุณมาแทน ผมมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมแทนนะฮะคุณแพ็คเนื่องจากว่าเข้ารอบชิงเนี่ยสถิติสูงสุดในวงการบันเทิง ใช่ แจ็คพอตแตกนี่ก็ก็น่าจะสูงที่สุดในสูงสุดนะ งั้นไม่อยากจะคุยแล้วคุณมาแต่ละคนที่ชวนมาในวันนี้นี่ฮะเพลง
นั้นเสร็จ
เกือบร้อยล้านวิวแล้วนี่ อัดมาแต่ละคนนะฮะคือผมอยากอยากเวลาเขาออกให้กันนี่นี่นี่อยากอัดรายการเยอะๆเข้าใจ
มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ กินคนเดียว เดี๋ยวลูกสาวก็ไปอยู่สารคามแล้วคุณแม่ก็จะเหงานะคะ เพราะว่าลูกชายทำงานค่ะ ลูกชายคนเล็กก็จะทำงานเข้ากะนะคะ สามกะ ไปเช้ากลับเย็นแล้วบางทีก็ไปดึกกลับเช้าอย่างเงี้ย ลูกชายเขาก็รักแม่นะคะ เขากตัญญูค่ะ แต่เราก็จะไม่มีใครดูแลนะคะ กว่าลูกจะกลับ
เคยเจอเกมต่างๆที่จัดมาให้แล้วนะฮะเตรียมตัวรับมือ พี่ๆเขายังไงบ้าง
ลูกเขยคนอีสานค่ะ คนมหาสารคามค่ะ เขาก็อยากจะกลับบ้านเขานะคะ เขามาทำงานที่สมุทรสงครามเนี่ย ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดอะไรประมาณเนี้ย ออกจากบ้านมา ยังไม่ได้กลับไปอยู่บ้านเลย พอทีนี้เขามาแต่งลูกสาวเราแล้ว ก็มาอยู่บ้านเราได้หกเจ็ดปีเอง คุณแม่เอากลับมาบ้านนี่ก็ได้สองปี เขาก็จะกลับไปอยู่บ้านเขาถาวรแล้วทีเนี้ย มีแต่ว่าแม่แก่ตัวไปหน่อยก็จะไปอาศัยอยู่กับเขา
สะสมสูงสุดนะครับมีสิทธิ์
แต่มันไกลมากไม่อยากนั่งรถเลยค่ะเพื่อนๆ นั่งรถเกือบสิบชั่วโมงนะกว่าจะถึง ถ้ารถติดนี่ยาวเลยอะทั้งวันทั้งคืน ฝากกดติดตามให้คุณแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ คุณแม่ก็อาภัพในตัวมีแต่โรคแต่ภัยค่ะ อาภัพสามีก็เสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว ลูกก็มาเสียชีวิตอีกคนหนึ่ง สามีนี่เสียชีวิตไปตั้งสิบแปดปี พอลูกชายลูกสาวเขา เรียนจบเขาไปทำงานได้เขาก็เลี้ยงแม่เขาก็ไม่ให้แม่ทำงานเลยค่ะ เขาก็เลี้ยงแม่มา แล้วก็เป็นแต่โรคแต่ภัยมาตลอดไม่มีดีค่ะ หาแต่หมอ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆ มากดติดตามกันสักคนวันละพันคนคุณแม่จะดีใจเลย <laughs> คุณแม่จะได้แบบไลฟ์สดได้ไวๆ เพราะคุณแม่ตั้งใจอยากทำช่อง YouTube ให้ได้จริงๆ เพื่อที่จะเอาเงินมาไว้รักษาตัวค่ะ คุณแม่ชอบไปรักษาที่เอกชนนะคะ แต่มันเสียเงินทีนึงหมดตัวค่ะ คืนนึงไปนอนโรงพยาบาล ห้าหมื่นกว่าหกหมื่นนะคะ แล้ว แล้วถามว่าเราไม่มีเงินอ่ะ เราไปครั้งเดียวเราก็จะหมดตัวแล้วอ่ะ แต่เขารักษาดีมากๆเลยค่ะ กลับมานี่หายเจ็บปวดเลยค่ะ คุณแม่ชอบ คุณแม่ก็เลยตั้งมั่นว่าอยากจะทำช่อง YouTube เพื่อนๆช่วยกันดันด้วยนะคะ คุณแม่อยากจะทำให้ได้ อืม กล้วยหอมลูกโตมาก องุ่น เตรียมหุ่นข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไขว้เจอกันครับ อันเนี้ยอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะรู้หรือเปล่า แต่คนดูส่งอยากจะให้คุณคืออุปกรณ์ที่ต้องใส่ถ่านมีอะไรบ้างครับที่ต้องใส่ถ่าน
ขนม
เป็นตุ๊กตาล้วนๆทีมคุณชนะคุณได้เริ่มก่อนนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใส่ถ่านมีอะไรบ้างพร้อมแล้วเริ่มไป
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ช้าด้วย